สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับ ผมมาติดตาม ฟุตบอลประจำ ค่ำคืนนี้นะครับ ผมก็วันนี้นะครับเป็นวันศุกร์นะครับ ฟุตบอลเตะกันก็เยอะอยู่นะครับ ผมวันนี้นะครับ เรื่องของทัศนฟุตบอลจัดมาเหมือนเดิม 2 คู่ด้วยกันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก่อนจะไปวิเคราะห์ฟุตบอลก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทาง สโบท็อปนะครับ หนึ่งในสปอนเซอร์หลักของ Leeds United นะครับผม มีทางเลือกมากมายเอาใจนักเสี่ยงทายทุกท่านเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเรื่องของการเงินมั่นคงปลอดภัย 100% นะครับผมถ้าเกิดสนใจ สมัคร add ไลน์มาได้เลยครับที่ add ไลน์ 478 PSGYW นะครับ วันนี้นะครับเรื่องของทัศนฟุตบอลจัดมาแล้ว 2 คู่นะครับ ไปเริ่มที่คู่แรกก่อนนะครับ จะเป็นเกมระหว่าง RB Leipzig พบกับ อาร์สบวกนะครับผมก็คู่นี้ผมมองว่าใสๆเลยนะแทบจะไม่ต้องพูดเยอะเลยเพราะว่าทุกอย่างทุกองค์ประกอบนะครับมันค่อนข้างจะสวนทางกันมากๆเลยนะครับทางฝั่งเจ้าถิ่นของไลป์ซิกตอนนี้ผลงานดีมากนะครับเป็นรองจ่าฝูง นะครับอยู่อันดับ 2 41 แต้มครับตามหลังบาเยิร์นอยู่ 7 คะแนนแล้วก็ผลงานดีมากๆทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับนะครับ ส่วนอาร์สบวกนี่คือตรงข้ามเลยนะครับคือผลงานหนักไปทางแพ้เยอะและคือปีนี้เอาจริงๆภาพรวมถือว่าไม่ได้ดีอยู่แล้วนะครับคือแพ้เยอะมากนะครับถ้าพูดถึงช่วง 10 เกมหลังสุดอะ อาร์สบแพ้ไปแล้ว 7 เกมนะครับเกมรับนี่คือปัญหาหนักมากนะครับเสียเยอะแทบทุกเกม ซึ่งวันนี้มาเจอกับ ไลป์ซิกที่ต้องบอกว่าผลงานดีกว่าเยอะนักเตะก็ดีกว่าทุกอย่างดีกว่าหมดเลย ผมว่าวันนี้เรื่องของการเก็บชัยชนะไม่น่าใช่เรื่องที่ยากเท่าไหร่สำหรับเจ้าถิ่นนะครับแต่จะชนะขาดเกิน กำแพงไม้ที่เปิดมาอยู่ที่ 1.75 ก็ต้องลุ้นกันนะครับผมยังให้มองที่ RB Leipzig นะครับผม ส่วนคู่หนึ่งครับไปโดนที่ลาลิกาสเปนครับเป็นเกมระหว่างเซลตาบิโกเจอกับเอลเช่นะครับ สองทีมนี้ผลงานไม่ดีเลยนะครับในช่วงพักหลังนะครับทางฝั่งของเซลตานี่นะบอกว่า มีช่วงที่ผลงานดีอยู่พักใหญ่ๆเลยนะครับในช่วงแบบเดือนพฤศจิกายนจนถึงช่วงปลายปีนะครับแต่พอเข้าสู่ช่วงปีใหม่นะครับ 2021 คือ ตั้งแต่นั้นมาคือตอนเนี้ยเซลต้ายังชนะใครไม่ได้เลยนะครับแล้วก็เกมรุกฝืดไปเลยนะครับรับก็ถือว่ายังไม่ค่อยดีด้วยเหมือนกัน แต่เอลเช่หนักกว่าเลยนะครับปีนี้ต้องบอกว่าตกต่ำเหมือนกันนะครับก็ชนะใครไม่ค่อยจะได้จริงๆนะปีนี้ มันก็ไม่แปลกที่ตอนนี้พวกเขาจะอยู่โซนตีตายนะอยู่อันดับรองบ๊วยนะมี 18 คะแนนจาก 20 เกมนะครับ วันนี้ถ้าเกิดต้องเชียร์สักทีมผมมองว่าแน่นอนครับว่าเซลต้ายังคงเป็นทีมที่ดีกว่า ผลงานในภาพรวมดีกว่าเรื่องของทรงบอลทุกอย่างดีกว่าและวันนี้เล่นในบ้านด้วย ราคาเปิดมาวันนี้แค่ขอชนะก็ได้เฮแล้วที่ 0.75 ไม่รอช้าแล้วกันครับไปเชียร์ที่เซลตาบิโกนะครับ สรุปแล้วนะครับผมวันนี้ 2 คู่ ผมก็ให้เลือกมองไปที่ในส่วนของ RB Leipzig นะครับแล้วก็มีเซลตาบีโกนะครับผมอ่ะก็ฝากกันเอาไว้เท่านี้นะครับ ก่อนจากกันย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับทางสโบท็อปนะครับมีบริการดีๆมากมายเลยนะครับเอาใจน่าเสียทายทุกท่านที่สำคัญคือเรื่องของการเงินนะครับผมมั่นคงปลอดภัย 100% นะครับถ้าเกิดสนใจ กดสมัครมาได้ครับที่แอดไลน์ 478PSGYW นะครับ สวัสดีครับ